สวัสดีค่ะทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยายดาพาตะลุยนะคะ วันนี้ยายดา จะพามาขอโชคลาภกับ ต้น วาสนานะคะที่บ้านของยายดา นี่ค่ะเพื่อนๆต้นวาสนากำลังออกดอก ยายดา นำต้นวาสนามาปลูกเป็นไม้มงคล ที่บ้านนะคะนี่ค่ะ ต้นวาสนาก็เลยออกดอก ยายดาไม่ได้ ขอโชคลาภกับต้นไม้มงคล หลายเดือนแล้วเพราะว่า ไม้มงคลไม่ได้ออกดอก วันนี้ ไม้มงคลก็เลย ออกดอกไม้มงคลที่ออกดอกก็คือ ต้นวาสนานะคะ ยายดาก็เลยจะมา ขอโชคลาภ กับต้นวาสนาที่ กำลังออกดอก นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นวาสนา ที่บ้านของยายดา ออกดอกยายดาก็เลย มาขอโชคลาภกับต้นวาสนา นะคะ วันนี้ ยายดาก็ จะพาเพื่อนๆมา ขอโชคลาภกันนะคะ ยายดาก็ทำขันห้าถวายน้ำ แดง น้ำบริสุทธิ์ น้ำเปล่าบริสุทธิ์แล้วก็ ผลไม้ก็คือส้มกับกล้วย นะคะทำขันห้ากราบไหว้บูชา ขอโชคลาภกับ ไม้มงคล คือต้นวาสนานะคะวันนี้ เพื่อนๆมาดูนะคะ ยายดาก็ นานแล้ว ต้นไม้มงคลไม่ได้ออกดอก วันนี้ต้นวาสนาเริ่มออกดอกก็เลยพาเพื่อนๆมา ขอโชคลาภนะคะเพื่อนๆตามมาดูนะคะ ตัวเลขที่ กำลัง ขึ้นมา ตัวแรกก็คือ เลข3นะคะเพื่อนๆ ดูค่ะ ตัวแรกคือเลข3นะคะเพื่อนๆ ตัวที่2เพื่อนๆดูนะคะตัวที่2 ตัวที่สองไม่ค่อยชัดเจน เป็นเหมือนเลข4นะคะ ทุกคนดูนะคะ เป็นเหมือนเลข4เหมือนเลข9ตัวที่สองนี่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ยายดามองเห็นเป็นเลข4นะเพื่อนๆ ตัวที่สอง เพื่อนๆมองเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ แล้วแต่ โชคและวาสนาของแต่ละคนนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ นะ เราดูตัวที่สามว่าจะเป็นตัวเลขอะไรนะคะเพื่อนๆ อธิษฐานขอไปพร้อมๆกับยายดา ขอให้เพื่อนๆได้โชคลาภ ตัวเลขที่ได้มา เป็นเพียงแนวทาง ทางช่องยายดาพาตะลุยก็ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทาง ที่จะนำไปเสี่ยงดวง ซื้อสลากของรัฐบาล หรือบางคนอาจจะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านของเราก็ได้นะคะ อันนี้ ยายดาก็ เป็นเพียง แนวทางที่ให้เพื่อนๆ นำไปเสี่ยงโชค ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน นะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชมด้วยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชค จับซื้อ หยิบจับ ลอตเตอรี่รัฐบาล ของไทยเรา หรือจะข้ามไปเที่ยว ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ได้ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ยายดาไม่ได้ สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ยายดาก็ขอให้เพื่อนๆมีโชคลาภ กับตัวเลขแนวทางในวันนี้กับต้นไม้มงคลที่ออกดอกคือต้นวาสนาที่บ้านยายดานะคะ ตัวเลขตัวที่3ก็คือเลข9นะคะเพื่อนๆ ก็จะได้เป็น 3 4 9 นะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดี ยายดาก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ